สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Swim Bike Run Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอุปกรณ์การเล่นไตรกีฬาที่หลาย ๆ คนให้ความ ใส่ใจเลือกใช้นะครับ นั่นก็คือตัวรองเท้าวิ่งนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าสำหรับนักไตรกีฬานะครับ ก็เราจำเป็นจะต้องมีรองเท้าที่ คุ้นนะครับคุ้นชินในการที่จะมาวิ่งหลังจากที่เราปั่นจักรยานนะครับ เพราะว่าการเล่นไตรกีฬาเราไม่ได้นำ รองเท้าออกไปวิ่งแบบวิ่งเลยนะครับ เราก็ต้องมีการฝึกซ้อมร่วมกับการปั่นจักรยานอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆ คนจะต้องรู้สึกคุ้นชินกับมันนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะหลายๆ คนอาจจะใส่ถุงเท้าบ้าง หรือไม่ใส่ถุงเท้าบ้างเนี่ยก็อาจจะมีความชอบในแต่ละรุ่นที่หลากหลายกันออกไปนะครับ แต่วันนี้นะครับเราอยู่กับตัว Asics Metaspeed Sky Plus นะครับที่ถือว่าเป็นรองเท้ากระแสมากๆเลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากปีที่แล้วได้ออกตัว Metaspeed Sky ตัวแรกนะครับ ก็เป็นที่ฮือฮามากๆนะครับ เพราะว่านักไตรกีฬาหลายๆ คนใช้กันเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะในการแข่งขัน ไตรกีฬาโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็นักไตรกีฬาระดับโลกใช้กันเพียบเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ตัว Asics เนี่ยตัวนี้ผมเองก็ได้อ่านทางรีวิวจากต่างประเทศนะครับ ก็ทาง Asics บอกว่าไม่เชิงเรียกมันว่าเป็น Metaspeed Sky เวอร์ชัน2นะครับ หรือว่ารุ่นที่ 2 ยังไม่ใช่เรียกว่าแบบนั้นนะครับ ยังใส่มาแค่ในชื่อของคำว่า plus เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นตัวบวกนะครับ ซึ่งทาง Asics บอกว่าเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของรุ่นนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นแค่ minor change นะครับ ไม่ได้เป็นตัว major ที่ระดับจะมาเรียกกันว่าเป็นรุ่นที่ 2 นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากที่ผมไปลองใช้มานะครับ ก็ รู้สึกได้เลยว่ามันจริงๆแล้วมันก็มีความแตกต่างพอสมควรเลยนะครับ เพราะอย่างที่ เคยรีวิวไว้ในรุ่นแรกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้นะครับ ตัวรุ่นแรกนั้นผมลองทดลองใส่แล้วนะครับ feeling การวิ่งดีนะครับ แต่ว่าเรื่องของไซส์ พื้นที่ด้านในรองเท้าเนี่ยมันผมไม่สามารถใส่ได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องขายทิ้งไปนะครับ แต่ในส่วนรุ่นนี้เนี่ยได้ทดลองนำไปวิ่งจริง ๆ แล้วนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ เรื่องไซส์ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ สำหรับวิดีโอรีวิวตัวนี้นะครับ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องของสเปคนะครับ เพราะว่าเรื่องของสเปคหรือว่าพวก drop ความสูงอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้บนเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ อยากจะมารีวิวในเรื่องของการเอาไปวิ่งใช้งานจริง ๆ เลยจาก ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปพอสมควรนะครับ ก็ยังไงก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้นะครับ การทดสอบการวิ่งครั้งนี้ก็ผมทำทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ ก็มีตั้งแต่ วันแรกที่ไปวิ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นการเอาไปวิ่งแบบทำความเร็วสูงสุดเลยนะครับกับการวิ่ง 20 นาทีนะครับหรือระยะก็ประมาณ 5 กิโล กับอีก 300 กว่าเมตรนะครับที่ผมทำได้นะครับในเพจประมาณ 3 4 5 3.45 นะครับที่ 20 นาทีนะครับก็เป็นการทำความเร็ว ในระยะประมาณ 5 กิโลนั่นเองนะครับแล้วก็การทดสอบที่2เนี่ยก็เอาไปวิ่งแบบ fartlek นะครับหรือการวิ่งช้าสลับเร็ว ตัวนี้นี่ก็อาจจะเป็นตัว guideline ให้กับเพื่อนๆลองดูได้นะครับว่า หลายๆคนบางคนอาจจะไม่ได้เอาไปวิ่งเพื่อการแข่งขันทำความเร็วตลอดระยะนะครับก็อาจจะไปวิ่งช้าบ้างเร็วบ้างนะครับก็เหมาะสำหรับการที่ไปทดสอบลักษณะแบบ fartlek นะครับก็คือวิ่งช้าสลับเร็วนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการเอาไปทำ speed work แบบสั้นๆนะครับก็ผมเอาไป sprint ประมาณ 200 เมตรนะครับประมาณ 8 เซตนะครับแล้วก็ทดลองการเร่งรอบขาในการวิ่ง speed work 200 เมตรตรงนี้นะครับในการทำรอบขาแบบสูงๆนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันนะครับว่าตัว Sky Plus เนี่ยจะเด่นเรื่องของการก้าวไกลนะครับไม่ได้เป็นตัวชูโรงนั่นเองนะครับในขณะที่ตัวรุ่นที่เป็นฝาแฝดหรือตัว Edge เนี่ยจะเป็นตัวที่ พูดถึงเรื่องการทำรอบขาเป็นหลักนะครับแต่ในเซตของการทำวิ่ง 200 เมตร Speed Work 8 เซตตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทดลองการวิ่งแบบรอบขาสูงๆด้วยนะครับเดี๋ยว ความรู้สึกเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันภายในคลิปนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยขาดไม่ได้นะครับก็คือการทดสอบวิ่งแบบ นักไตรกีฬาของเรานั่นเองนะครับก็คือการวิ่งหลังจากปั่นจักรยานนะครับซึ่งผมก็ได้ทดลองการวิ่งหลังจากปั่นบนเทรนเนอร์นะครับก็เป็นการปั่นแบบ ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับประมาณ1ชั่วโมงหรือประมาณ40กิโล เหมือนกับการเล่นไตรกีฬาระยะโอลิมปิกนะครับแล้วก็ลองลงไปวิ่ง เป็นเซตๆนะครับเซตละ3นาทีนะครับก็ เป็นยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชม การรีวิวที่ไปวิ่งจริงได้ภายในคลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับก็เช้านี้นะครับมีโอกาสได้เอา รองเท้าตัว Asics Metaspeed Sky Plus นะครับที่เพิ่งเปิดตัวนะครับกับสีเขียว รุ่นใหม่นะครับมาทดสอบทำการวิ่งทำความเร็ว 20 นาทีแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะจริงๆก็รุ่นนี้ผมสั่งซื้อทางออนไลน์นะก็ไม่ได้มีโอกาสได้เอามาทดสอบไป warm ไป test วิ่งเบาหรืออะไรก่อนนะครับก็แกะกล่องแล้วก็เอามา test วิ่งแบบทำความเร็วเลยนะครับก็จะได้เห็นกันไปเลยว่าแบบมันกัดไม่กัดความรู้สึกการสวมใส่มันเป็นยังไงนะครับก็ลอง test กันเช้านี้แบบแกะกล่องลองเลยนะครับเอาความรู้สึก ไล่เรียงความรู้สึก แรกกันก่อนนะครับก็คือในความรู้สึกแรกเนี่ยก็คือหลังจากแกะกล่องเนาะก็จะเห็นเลยว่ามัน ก็คือมันสวยนะครับ มันมีสีที่สวยจริงๆนะครับ มีเป็นสีเหมือนเขียวไล่ นะครับ ไปทางจากเข้มไปอ่อนอ่อนไปเข้มนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสีเขียวแบบ คล้ายๆเหมือนสีสะท้อนแสงเนาะไกลๆก็ ดูแล้วมันโดดเด่นนะครับ ก็อันนี้พอดีใส่กับถุงเท้าสีเขียวด้วย ซึ่งมันก็เลยดู เข้ากัน เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็การสวมใส่เรื่องการสวมใส่ที่สัมผัส แรกได้เลย แล้วก็ผมเองก็ นะครับเคย รีวิว ไว้ใน ตัวรุ่นแรกที่เป็นสีส้มดำสีโตเกียวนะครับ ซึ่งก็เพื่อนๆสามารถไปชมย้อนหลังได้นะครับ ก็คือเรื่องของ ระยะ ความยาวของรองเท้านะครับ ที่รุ่นแรกเนี่ยผมมีปัญหาเลยก็คือว่าพอเอาเท้าสวมเข้าไปแล้วเนี่ย หัวมันชนกับ ตัวรองเท้านะครับ ก็ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นก็คือนิ้วเนี่ยมันพองเลยหลังจากที่วิ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นก็ไม่ได้ทดสอบในการวิ่งที่เร็ว หรือว่า แรงประมาณเท่าวันนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็พอถอดมาก็คือนิ้วมีอาการพองเลย แต่ว่าตัวเนี้ยสังเกตเห็นได้เลยว่าครับมันมีพื้นที่เหลือด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสวมสบายกว่าเดิมเยอะ นะครับ ก็สำหรับการ guideline ไซส์นะครับ ก็ ผมใส่ รองเท้าNext Percent ไซส์ 9.5 US นะครับสำหรับตัวนี้ก็ใส่เป็น ไซส์ 10 US นะครับ ก็ใส่ได้พอดีครับ เหลือด้านหน้านิดนึงอย่างที่เห็นนะครับ ส่วนด้านข้างอะไรพวกนี้คือไม่ได้บีบเลยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความสบายก็จะมากกว่า Next เพราะว่าตัว Next เนี่ยมันมีรูปทรงของเท้าที่มันค่อนข้างจะแคบแล้วก็บีบให้มันออกไปทางด้านข้างนะครับ ถึงแม้ว่าเท้าผมเนี่ยจะเป็นเท้าที่มีรูปเท้าแบบออกด้านข้างอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความรู้สึกที่สวม ตัว Sky Plus ตัวนี้มันด้านข้างสบายด้านหน้าเหลือนะครับ กับไซส์ 10 US ซึ่งปกติก็ใส่ Nike Next อยู่ที่ 9.5 US นะครับ ต่อมานอกจาก การสวมใส่แล้วก็ดีไซน์ความสวยงามแล้วนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นแรกนะครับ ที่ผมรีวิวไว้เลยก็คือส่วนตัวนะครับ ก็คือเรื่องของ ตัวเชือกนะครับ ซึ่งตัวเชือกตัวนี้มันออกแนวเหมือนเป็นแบบ ถักๆ แล้วก็มี texture นิดนึงนะครับ ซึ่งมันดู racing กว่ารุ่นแรกเยอะเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยมัน ให้ความรู้สึกที่มันคลาสสิกโดยส่วนตัวซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ชอบนะครับ แล้วก็ตัว upper มันก็คือก็เนี่ยครับก็จะเป็นลาย texture เป็นเส้นๆนะครับ ซึ่งมันก็สวยดี แล้วก็มันค่อนข้างจะบางพอสมควรก็จะมองทะลุเห็น เหมือนสีถุงเท้าลางๆด้านในนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะครับ ต่อมาก็ เรื่อง ของตัว Asics ที่เขา PR นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ตัว Asics เนี่ยตัวรุ่นนี้นะก็จะมี Metaspeed เนี่ยก็จะมี Sky กับ Plus ซึ่ง Sky เนี่ยทาง Asics ก็โปรโมทว่ามันเป็นเรื่องที่จะช่วยให้เราเหมาะสำหรับนักวิ่งที่เป็นนักวิ่ง ก้าวเท้ายาวนะครับเพื่อให้ก้าวได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นส่วน Edge ก็จะเป็นตัวที่เราบอกว่าเหมาะสำหรับ นักวิ่งที่ใช้รอบขาสูงนะครับหรือว่าก้าว ถี่ๆนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นนักวิ่งที่ประมาณใช้รอบขาสูงประมาณนึงนะครับโดยปกติแล้วเวลาถ้าวิ่งก็จะประมาณ185นะครับขึ้นไปในระยะที่แบบเราทำความเร็วหรือว่า ในการแข่งขันนะครับ แต่วันนี้ก็ เราทดสอบกับตัว Sky เนาะซึ่งเขา PR ว่ามันเป็นตัว ที่ทำให้เราก้าวไกลได้ดีนะครับหรือทำ stride length ได้ดีนะครับ สิ่งที่ผมสัมผัสได้คือมันไม่ได้เพียงแต่ว่ามันทำให้เราก้าวไกลแล้วเราก้าวไกลได้ดีอย่างเดียวทำได้ดีกับการก้าวไกลเนาะแต่ว่า ผมว่าด้วยรูปทรงมันหรือว่าตอนจังหวะที่ผมวิ่งจริงๆเนี่ยมันความรู้สึกมันบอกได้เลยว่ารองเท้าอ่ะมันบังคับให้เราต้องก้าวไกลนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมเป็นนักวิ่งที่ ติดกับการที่ก้าวถี่แต่สั้นนะครับ คราวนี้เนี่ยตอนก้าวจังหวะที่ก้าวถี่เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าตัวรองเท้ามันเราลงเท้าปุ๊บมันไม่ถนัด นะครับพอมันไม่ถนัดเนี่ยมันเลยเหมือนว่ารองเท้าอ่ะมันบังคับให้ผมต้องก้าวไกลโดยอัตโนมัติ ไปในตัวนะครับส่วนการก้าวไกลไปแล้วเนี่ยมันช่วยส่งให้มันทำได้ดีไหมก็มันก็ช่วยส่งให้ทำได้ดีจริงๆแล้วในความรู้สึกก็รู้สึกว่ามันดีกว่า ตัวรุ่นแรกนะครับ ถ้าให้จับจุดสังเกตจริงๆก็ผมอาจจะคิดว่า ตัวพื้นของรองเท้าเนี่ยมันออกแนวเป็นเหมือนคัพเหมือนโค้งๆเนาะ มันชันมันให้ระยะชันมากกว่ารุ่นแรก นะครับพอมันให้ระยะที่มัน ชันมากกว่ารุ่นแรกเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จังหวะเรา ก้าวไกลนะครับ ลักษณะแบบ ก็เหมือนกับว่าเราเวลาเราจังหวะที่เราต้องก้าวไกลเนี่ยมันที่ตัวรับโค้งเนี่ยมันช่วยมีจังหวะให้เรา landing แล้วก็ส่งเท้าไปข้างหน้า ได้ ดีแล้วก็ต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นก็ ไอเรื่องที่ว่าตัว Sky Plus เนี่ยมันเหมาะกับก้าวไกลจริงไหมใช่ก็คือ1คือก้าวไกลได้ดี2ก็คือบังคับให้เราต้องก้าวไกล โดยอัตโนมัตินะครับเพราะการก้าวสั้นมันไม่ถนัดนั่นเอง นะครับ ส่วนตัว Edge ก็จริงๆผมยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองนะครับก็ หวังว่าถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ลองในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คือเป็นการทดสอบทำความเร็วนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็ว่ามันทำความเร็วได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันก็ได้ครับว่าผมทดสอบวิ่งด้วยเพจประมาณไหนเนาะแล้วก็ระยะก้าวประมาณไหน แล้วก็ รอบขาด้วยนะครับลองไปดูตัวเลขเพื่อเป็นการ guideline เพื่อนๆกันก็ได้ครับผม เช้านี้นะครับก็มาทดสอบกับ Metaspeed Sky Plus Asics กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาลองทดสอบในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเอามาวิ่งแบบ fartlek นะครับ หรือว่าการแบบวิ่งช้าสลับเร็วนะครับ เพื่อ แบบลองทดสอบในการวิ่งแบบสไตล์แบบ free form นิดนึงนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆที่หลายๆคนสนใจตัวรองเท้าตัวนี้ที่เอาไปวิ่งออกกำลังกายนะครับ ไม่ได้เน้นการแข่งขัน ก็อาจจะมีการวิ่งช้าสลับเร็วบ้างนะครับงั้นก็จะได้มาจับความรู้สึกกันสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมวิ่งจบไปแล้วนะครับ ก็เป็นการทำ fartlek ประมาณ13 กิโลนะครับ วิ่งช้าสลับเร็วไปเรื่อยๆนะครับ โดยการ หลักๆผมก็ใช้กำหนดด้วยเวลานะครับกำหนดกรอบเวลาในการวิ่งช้า แล้วก็สลับกับการทำความเร็ว ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จับความรู้สึกของการวิ่งด้วยรองเท้าตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่ยังคงยืนยันความรู้สึกแรกเดียวกับวันแรกที่มาทดสอบมันครับ ก็คือเรื่องของตัวรองเท้าเนี่ยไม่มั่นใจในเรื่องของตัวดีไซน์ของรองเท้า หรือว่าการวางพื้นรองเท้าลักษณะแบบไหนนะครับ ที่มันยังคงพยายามที่จะทำให้การก้าวเท้าของเราอ่ะ มัน ก้าวออกไปได้ไกลกว่าปกติ คือจริงๆแล้วอาจจะเรียกว่าไม่เชิงว่า มันทำให้เราก้าวไกลนะครับ แต่ว่าการวางเท้า ใกล้ๆตัวหรือว่าการก้าวสั้นเนี่ยมันรู้สึกไม่ค่อย comfort เท่าไหร่นะครับ มันรู้สึกเหมือนฝืนๆนิดนึงนะครับเลยทำให้ความรู้สึกว่าแบบการที่ผมก้าวไกลออกจากตัวไปอีกนิดนึงเนี่ยมันสบายกว่าในการวิ่งด้วยรองเท้าตัวนี้นะครับ ต่อมาก็คือ ในเรื่องของความมั่นคงของรองเท้าแล้วกันนะครับ ก็ ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่า ความแข็งของพื้นรองเท้าเนี่ยมันแข็งกว่าอย่างตัว Nike Next Percent นะครับมันไม่มีระยะในการของการ ซับตัวหรือว่าการเด้งตัวที่มากเท่ากับตัว Nike Next Percent นะครับ แต่ก็ การก้าวยาวเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันพื้นมันแข็งหรือว่ากระด้างจนรู้สึกว่ามันแบบมันเจ็บเท้าหรือว่าอะไรนะครับ ก็ยังแบบรู้สึกว่าอยู่ในจังหวะที่มันพอดีนะครับ อย่างผมเองปกติก็เคยมีรองเท้าตัว Magic Speed ของ Asics นะครับ ก็คือตัวนั้นนะแข็งเลยนะครับ วิ่งในช่วงแรกๆเนี่ยก็คือจัดว่าอาจจะเจ็บเท้าเลยนะครับ แต่ว่าวิ่งไปสักระยะหนึ่งตัวรองเท้ามันก็นุ่มลงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นตัวพื้นรองเท้าที่แข็งอยู่ดีนะครับ ซึ่งก็ตัวนั้นก็เก็บเอาไว้สำหรับการซ้อมนะครับ ก็ได้เรื่องของความแข็งแรง ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนกลับมาที่ตัว Asics Metaspeed Sky Plus ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของ ความมั่นคงของการวางเท้าแล้วกันนะครับสำหรับในกรณีที่ผมลองวิ่งช้าที่วิ่งช้าดูนะครับ ก็คือมันให้ stability หรือว่าความมั่นคงในการวางเท้าที่มั่นคงกว่าตัว Nike Next Percent 2 นะครับ ก็คือตัว Nike Next Percent 2อ่ะมันจะให้ความรู้สึกที่ เป็น speed shoe จริงๆ หรือเป็นรองเท้าที่ทำความเร็วจริงๆ เวลาที่เรา ผมไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าการที่เราเอา Nike Next Percent 2 ไปวิ่งช้าเนี่ย มันทำให้ เราจะรู้สึกว่ามันออกแนวรู้สึกว่ามันจะฝืนๆ นิดนึงนะครับแล้วก็การวางเท้ามันการวางเวลาเราวางเท้าลงไปที่พื้นเนี่ยแบบวิ่งไม่เร็วนะครับ มันรู้สึกไม่ค่อยสบายเท้าเท่าไหร่ นะครับ ในขณะที่ตัวเนี้ย นำไปวิ่งช้าแล้วอะไม่ได้รู้สึกว่ามันฝืนหรือว่าไม่สบายเท้าเวลาที่เราต้องการ วิ่งวางเท้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรา วิ่งช้าก็จริง แต่ว่ามันทำให้เรายังคงอยากจะก้าวยาวอยู่นะครับ เหมือนที่ได้บอกเล่าไปตอนต้นครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการที่เอาตัวรองเท้าไปทดสอบนะครับ ก็อยากให้เห็นความแตกต่างของการนำไปลองวิ่งดูนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นการลงทำความเร็วนะครับ ก็จะเป็นทำความเร็วอยู่ที่ ระยะประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็ทำทั้งหมด 8 เซตนะครับ ก็ทำทั้งหมด ระยะ 8 ครั้งนะครับ โดยที่พยายามทำความเร็วเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าความแตกต่างที่ทดสอบกับเซตนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการใช้รอบขาที่เยอะขึ้นนะครับ จากที่ครั้งแรกๆที่เราลองใช้ตัวนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้เราก้าวไกลขึ้นเนาะก็ทำให้ ระยะ รอบขาของเรามันจำนวนรอบขาของเรามันน้อยลงไปด้วยนะครับ แต่รอบนี้ก็พยายามที่จะ ปั้นรอบขาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เรารู้สึกว่าเราทำความเร็วได้ด้วย แล้วก็อยู่ในช่วงที่เรา รับได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็การลงทั้งหมด 8 เซตก็นะครับจะทำความเร็วอยู่ที่ประมาณเพจ250 ถึง 3 นะครับ ใช้เวลาต่อ 1 เซตก็จะประมาณ 35-40 วินาทีนะครับ เป็นการเหมือนสปรินต์สั้นๆนะครับ เพื่อทดลองความเร็วแล้วก็ใช้รอบขา ที่เยอะขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวรองเท้าเองก็ยังสามารถที่จะ ทำให้เราสามารถวิ่งด้วยรอบขาได้นะครับ ถ้าเราใช้กำหนดรอบของตัวเองดีๆนะครับ ก็ยังสามารถทำได้นะครับเนี่ยอย่างผมทำในเซตแรกๆก็อยู่ครับ190 กว่านะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับเป็นการทำความเร็วแบบเหมือนกับจะเป็นระยะเรียกว่าสปรินต์เลยทำความเร็วสูงสุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ ก็เลยทำให้การทำรอบขาเนี่ยมันเร่งตามจังหวะของเราไปด้วยนะครับ อย่างในเซตเนี้ยครับก็อยู่ประมาณระดับ 190 ถึง 200 กว่าเลยนะครับ แต่นอกจากที่ผมทดสอบในการทำความเร็วกับรอบขาสูงๆแล้วเนี่ยช่วงท้ายของการวิ่ง cool down นะครับ ซึ่งผมก็จะวิ่ง cool down อยู่ประมาณ pace 5 3 5 4 6ถึง6 6ต้นๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ย6บ้าง5 5ครึ่งถึง6แล้วกันนะครับแต่ว่าใช้รอบขาที่สูง สูงเลยนะครับก็คือเป็นการก้าวสั้นๆนะครับก็ ตัวรองเท้าเองก็ยังทำได้นะครับอันนี้อยู่ที่ว่าเราสามารถที่จะกำหนดจังหวะการวิ่งของเราได้แค่ไหนนะครับการใช้รอบขาน้อยการใช้รอบขามากเนี่ยก็จะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อที่น้อยลงนะครับก็เป็นการ save กล้ามเนื้อแบบหนึ่งเหมือนกัน นะครับผม นะครับในช่วงท้ายเนี่ยครับก็จะเห็นว่าจังหวะ cool down ผมก็ยังวิ่งด้วยรอบขาอยู่ประมาณ188 190ไปจนถึงนะครับ190ปลายๆเลยจนกระทั่งจบ การวิ่งเลยนะครับก็อันนี้จะเป็นช่วง cool down ช่วงสุดท้ายเนาะซึ่งทำความเร็วไม่สูงแต่ว่ารอบขาก็ยังคงสูงอยู่ครับ ก็มาถึงการทดสอบASICS Metaspeed Sky Plus นะครับในรูปแบบสุดท้ายสไตล์Swim Bike Run Talk ของเรานะครับก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการ เอามาวิ่งแบบ หลังปั่นจักรยานหรือว่าการทำ brick นะครับซ้อม brick นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ อย่างแรกเลยนะครับก็เราจะเวลาซ้อม brick เนี่ยก็ผมพยายามจะทดสอบกับ การใส่รองเท้าแบบไม่ใส่ถุงเท้าดูนะครับเพราะว่าบางครั้งที่เราจะต้องแข่งขันไตรกีฬาเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้อง ทำความเร็วในส่วนของ transition นะครับอาจจะไม่ได้ใส่ถุงเท้านะครับซึ่งก็วันนี้อย่างแรกที่ผมลองดูก็คือไม่ใส่ถุงเท้าก็ ไม่เจอในส่วนของปัญหาเรื่อง การบาดนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาที่ผมเจอใน metaspeed ตัว Sky ตัวแรกนะครับก็คือที่เคยทำคลิปแนะนำไปนะครับก็คือตัวลิ้นรองเท้าด้านในมันจะมีอาการเหมือนตัดเย็บที่ มีความคมๆอยู่นิดหน่อยนะครับก็ทำให้มันบาดในส่วนของตัวเท้าแล้วก็เป็น มีเลือด ซิบๆนิดหน่อยเลยนะครับสำหรับครั้งแรกเนาะแต่ว่าจากที่ผมเคยพูดคุยกับนักไตรกีฬาที่เคยใส่รุ่นแรกมานะครับก็เขาบอกว่าหลังจากที่ใส่ไปสักระยะหนึ่งร่วมกับการใส่แบบมีถุงเท้านะครับมันก็จะ ทำให้ตัวรองเท้ามันเข้าที่แล้วก็พอใส่ไปใส่มามันก็ไม่บาดนะอันนั้นสำหรับรุ่นแรกเนาะแต่สำหรับรุ่นที่2หรือว่าจริงๆก็ไม่ได้เรียกว่ารุ่นที่2ต้องเรียกว่ารุ่น plus นะครับก็ผมว่ามีการแก้ทางจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็คือผมใส่รองเท้าตัวนี้เป็นครั้งที่3นะจากการที่เราทดสอบมานี่เป็นครั้งที่3ก็ใส่ปุ๊บก็ไม่เจออาการบาดเลยนะครับวิ่งทั้งหมดไปประมาณ20นาทีหลังจากปั่นจักรยานประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็ไม่เจอในส่วน ลิ้นรองเท้าด้านในนะครับงานตัดเย็บที่ไม่ได้บาดแล้ว นะครับ ส่วนต่อมาก็คือการไม่ใส่ถุงเท้าอีกอันนึงก็คือตรงจุดบริเวณตรงแถวๆข้อเท้านะครับก็ไม่บาดเพราะว่าเหมือนกับว่าตรงส้นรองเท้าตัวรองเท้าทำมาแบบบุมาค่อนข้างนิ่มนะครับนั้นก็ไอจุดนี้ก็ยังไม่เจอเรื่องบาดเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่เคยรีวิวไว้ในการทดสอบวิ่งครั้งแรกๆนะครับก็คือ เรื่องของความยาวของรองเท้านะครับที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน ยาวขึ้นกว่ารุ่นแรกนะครับซึ่งก็อันนี้ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่านิ้วเท้าก็เลย ไม่ชนด้านหน้านะครับซึ่งก็ อันนี้ก็คือผมใส่ 10 US นะครับจากปกติที่ใส่ Next 9.5 US นะครับ โอเคส่วน สุดท้ายเรื่องการทำความเร็วนะครับก็วันนี้ผม เป็นการทดสอบลงวิ่งแบบเร็วเร็ว3นาทีพัก1นาทีนะครับ 4-5 เซตนะครับก็เรื่องทำความเร็วก็ตัว metaspeed Sky Plus ก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เรื่องการทำความเร็วคิดว่าไม่ใช่เป็นปัญหาของรุ่นนี้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าในการที่เวลาเราแข่งขันไตรกีฬาจริงๆอาจจะเป็นการวิ่งไกลกว่านี้นะครับเช่น5กิโลหรือ10กิโลหรือแม้กระทั่ง21กิโลนะครับซึ่งอันนั้นเรายังไม่สามารถทดสอบถึงเนาะก็อันนี้เป็นเพียงแค่ guideline ให้เพื่อนๆดูนะว่าเราเอารองเท้าตัวนี้มาวิ่งในแบบฉบับ Swim Bike Run Talk นะครับก็คือแบบฉบับไตรกีฬาเอามาวิ่งหลังปั่นจักรยานดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆลอง พิจารณาดูครับว่าเหมาะกับตัวเองหรือเปล่า ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเอาตัวรองเท้ากระแสตัวนี้นะครับตัว Asics Metaspeed Sky Plus นะครับไปทดลองวิ่งแล้วก็รีวิวในแบบฉบับ นักไตรกีฬาแล้วก็เป็นการรีวิวในรูปแบบของความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียในการเลือกซื้อ หรือจะใช้หรือไม่ใช้รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยก็ แล้วแต่วิจารณญาณหรือว่าความเหมาะสมหรือว่าความ เข้าไม่เข้ากับสไตล์การวิ่งหรือว่าการใช้งานของเพื่อนๆนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็แล้วคลิปหน้าเราจะมีรีวิว อะไรหรือว่าจะมาพูด เกี่ยวกับการเล่นไตรกีฬาในแบบฉบับไหนนะครับขอให้เพื่อนๆติดตามแล้วก็ช่วยกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเป็นยังไงพบกันในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ